星が曇っていたらそっと笑いかけてくれない。
อ่าโอเคก็สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนตามตัวอย่างเลยนะ อย่างแรกให้เรากดลิงก์เพลงครับ อยู่ใต้คลิปนะครับ พอกดมาแล้วมันก็จะมีเพลง แล้วก็มาร์คเพลงไว้นะครับ ผมได้เพิ่มเพลงกับมาร์คเพลงไว้ให้เรียบร้อยนะครับ อ่าจากนั้นก็จะมีโทนสีให้ด้วยนะครับ คือทั้งหมดนี้นะ ใครที่คัดลอกไม่เป็นนะครับ แบบเอากลับมานะตอนส่งออกนะครับ ก็คือให้เรากดเข้าลิงก์ใหม่นะครับ พอเราเข้าลิงก์ใหม่มันก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะ อ่าแล้วก็กดทั้งหมดค้างเลยครับอย่างนี้นะ นี่สี่อันนี้ครับ กดตรงนี้ครับ กดคัดลอกมาเลยครับนี่ อ่าแล้วก็เอาไปวางในโปรเจกต์อื่นนะ สมมติผมสร้างโปรเจกต์ใหม่แล้วกัน อ่าเห็นไหมก็สมมติอันนี้คือโปรเจกต์ที่เราเพิ่งทำเสร็จใช่ไหม ก็กดตรงนี้ครับ กดวางไปเลย นี่เห็นไหม ก็จะวางให้เราเลยนะครับ เห็นปะโอเคนะครับ อ่าผมก็ขอกลับมานะ ขอลบไปก่อน อ่าแล้วกลับมาที่ลิงก์เพลงเลย โอเค พอกลับมาแล้วก็ผมขอลบโทนสีไปนะครับ เดี๋ยวเขามาใส่ตอนส่งออกนะครับ ลบไปเลย อ่าโอเคก็เหลือแค่เพลงนะครับ จากนั้นก็จะมีลิงก์เพลงแค่สามสิบเฟรมนะครับ ใช้แค่สามสิบก็พอนะ แล้วก็ใช้รูปแค่สามรูปนะครับ เป็นรูปแนวตั้งนะครับ โอเค แล้วก็มาเริ่มทำกันเลยครับ ให้เรามา mark นี้เลย เก้าหนึ่งหก กดบวกครับ เพิ่มรูปของเรามาเลย อ่าโอเค พอเพิ่มมาแล้วก็ยืดมาที่ สิบสองหนึ่งแปด กดที่รูปครับ กดยืดมาเลย ปึ๊บ อ่า เพิ่มใหม่ที่ สิบสองหนึ่งเจ็ด กดบวกครับ เพิ่มรูปใหม่มาเลย อ่าโอเค พอเพิ่มมาแล้วก็ยืดมาหลังสุดเลยครับ ตรงนี้นะ สิบห้าหนึ่งเก้า กดที่รูป กดยืดมา อ่า จากนั้นก็มีสองรูปแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กลับมาที่รูปแรกเลย แล้วก็มาตรงนี้ครับ มาร์กนี้นะ สิบยี่สิบเอ็ด เนี่ย กดที่รูปเลย มาหน้านี้ครับ มาที่ซูมครับ แล้วก็มาร์ค หนึ่งพันแปดสิบ ที่ สิบยี่สิบเอ็ด ไว้ครับ ปึ๊บ อ่า แล้วก็มาตรงนี้ครับ สิบเอ็ดศูนย์สอง ครับ อันนี้ก็ให้เราซูมเลยครับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะ อ่า นี่ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็มาด้านหลังครับตรงนี้ สิบสองศูนย์เจ็ด ครับ มาร์ค หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ไว้ครับ ไม่ต้องปรับนะ ปึ๊บ แล้วก็เลื่อนมาด้านหลังครับ ด้านหลังก็ปรับเป็น หนึ่งพันสองร้อย เลย อ่า นี่ครับ หนึ่งพันสองร้อย ครับ เริ่มมาร์คหลังสุดเลย โอเค เราก็มาที่กึ่งกลางด้านหน้าครับ ตรงนี้ มาที่กราฟ ให้เราใช้ลงอันนี้ครับ อย่างเงี้ย แล้วก็กึ่งกลางตรงกลางครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เพราะมันไม่ได้ขยับนะ เห็นไหม มากึ่งกลางหลังสุดเลย หลังสุดก็ถ้าเป็นสายฟรีครับ สายฟรีก็ใช้ลงอันนี้ก็ได้ครับ เนี่ย ถ้าเป็นสายเติมนะ สายเติมกดตรงนี้ครับ แล้วกดที่อันนี้ครับนี่ แล้วก็กดสลับครับ นี่ไหมมันเป็นกราฟอย่างนี้นะ ของสายเติมนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ อ่าบ้านี่ ปึ๊บปึ๊บ โอเค อ่า จากนั้นก็ให้เรามาที่ สิบสองหนึ่งเจ็ด เลยครับ กดที่รูปเลย มาหน้านี้ครับ มาที่ซูมเหมือนเดิมครับ แล้วก็มาร์ค หนึ่งพันแปดสิบ ที่ สิบสองหนึ่งเจ็ด ไว้ครับ ปึ๊บ แล้วก็มาตรงนี้ครับ สิบสามศูนย์ห้า ครับ อันนี้ก็ให้เราซูมเลยครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะ อ่าเนี่ยพันหกห้าสิบนะครับ แล้วก็เลื่อนมาด้านหลังครับ ตรงนี้ สิบห้าศูนย์เจ็ด ครับ mark พันหกห้าสิบไว้เลย ปึ๊บ อ่าแล้วก็เลื่อนมาหลังสุดครับ หลังสุดก็ปรับ พันแปดสิบ เหมือนเดิมเลย อ่าเนี่ยครับ พันแปดสิบ เลื่อนมาหลังสุดเลย โอเค มาที่กราฟเลยครับ กราฟหลังสุดใช้ไปอันนี้ครับ กราฟหน้าสุดใช้ไปอันนี้ครับนี่ ส่วนกราฟตรงกลางไม่ต้องใส่นะครับ เพราะมันไม่ได้ขยับนะเห็นไหม โอเค ย้อนกลับครับ มาที่อันแรกเลย แล้วก็มา สิบสองหนึ่งเจ็ด ครับ mark ไว้เลย ปึ๊บ อ่า mark นี้ไม่ต้องปรับมันนะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ครับเหมือนเดิม สิบสามศูนย์ห้า อันนี้ก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนเลย ให้ตัว y เป็น สี่ร้อยห้าสิบ นะครับนี่ เลื่อนขึ้นไปเลยครับ อ่าเนี่ยประมาณ สี่ร้อยห้าสิบสอง ก็ได้ครับ เลื่อนๆหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ โอเคนะครับ แล้วก็เลื่อนมาด้านหลังครับ ตรงนี้ สิบห้าศูนย์เจ็ด ครับ อันนี้ก็เลื่อนมาข้างล่างครับ ให้ตัว y เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ เลื่อนตรงมาเลย อ่านี่ครับประมาณนี้ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า หรือ หกสิบเจ็ด ก็ได้นะ เลื่อนๆหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็เลื่อนมาด้านหลังเลยครับนี่ ด้านหลังก็เลื่อนกลับจุดตรงกลางเหมือนเดิมครับ ตรงนี้นะ นี่ ตรงนี้ครับ ปึ๊บ อันนี้เห็นไหมคือเลขเก้าหกสิบนะครับ แล้วก็เลื่อนมากลางสุดเลย มาที่กราฟครับ เป็นกราฟเดิมครับอันนี้นะ แล้วมากราฟตรงกลางนี่ครับ ก็เหมือนเดิมครับอันนี้ แล้วกราฟหน้าสุดครับ เป็นอันเดิมครับอันนี้ โอเค ก็ซูมมาเงี้ยไป ฟืบ อ่ะแล้วก็เลื่อนอย่างนี้ นี่ แล้วก็กลับ ปึ๊บ อ่ะเห็นไหม โอเค อ่ะจากนั้นก็เดี๋ยวเรามาแบ่งรูปตรงนี้ไว้ก่อนครับ อ่ะนี่นี่นี่มาตรงนี้เลย สิบเอ็ดศูนย์สอง ครับ กดที่รูปเลย ให้เรากดตัดไว้เลยครับ ปึ๊บ อ่ะท่อนนี้เราไม่ต้องไปยุ่งแล้วนะครับเนี่ย ไอ้ท่อนด้านหน้านี้นะ ก็ยืดหนึ่งวิก่อนครับ มาที่ สิบเอ็ดศูนย์สาม กดที่รูปแรกครับ กดยืดมาเลยครับ ปึ๊บ โอเค อ่ะจากนั้นก็ที่เหลือครับนี่ ตัดรูปตาม mark แดงไปเลยครับ ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องตัดนะ สิบยี่สิบเอ็ดเนี่ย ที่เหลือก็ตัดไปเลยครับเนี่ย อ่ะผมขอตัดจากด้านหลังมานะจะได้เร็วๆนะครับ อ่าโอเค พอเราตัดรูปมาแล้วใช่ไหม ก็ให้เรายืดหนึ่งวิเหมือนเดิมครับ เหมือนรูปนี้นะ ก็ไปยืดมาทั้งหมดนะครับ อย่างนี้นะครับเนี่ย มาที่ สิบเอ็ดหนึ่งสี่ กดที่รูปครับ กดยืดมา อ่าเห็นไหมก็ผมขอตัวไปยืดมาก่อนนะครับ ไป อ่าโอเค พอเรายืดมาแล้วก็กลับมาที่รูปนี้ครับ อ่ารูปนี้ไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวค่อยใส่เอฟเฟกต์ทีหลังครับ รูปนี้นะ มาตรงนี้ครับ สิบเอ็ดศูนย์สอง เนี่ย กดที่รูปเลย มาที่เอฟเฟกต์ครับ กดเพิ่มเอฟเฟกต์ครับ มาที่การบิดเบี้ยวครับ แล้วก็ใส่ท้ายครับ กดเลย เพิ่มเลย แล้วก็เปิดกระจกเงาครับ โอเค เราก็ใส่ต่อไปครับ ให้เรามาที่ย้ายแปรงครับ แล้วก็ใส่สันครับ กดเลย เพิ่มเลย มาที่มุมครับ ปรับเป็น เก้าสิบ เลย อ่าแล้วก็มา mark เก้าสิบ ตรงนี้ไว้ครับ สิบเอ็ดศูนย์หนึ่ง ครับ mark เก้าสิบ ไว้เลยครับ mark ไปเลย ปึ๊บ อ่าโอเค พอเรา mark แล้วก็มาด้านหลังครับ ตรงนี้นะ สิบเอ็ดหนึ่งสี่ เนี่ย ปรับเป็นลบเก้าสิบ เลย อ่านี่ครับลบเก้าสิบนะครับแล้วก็มาที่ความถี่ครับให้เราปรับเป็น ศูนย์จุดห้าสิบ นะครับเอ้ย ศูนย์จุดยี่สิบห้า นะครับ อ่านี่ครับ ศูนย์จุดยี่สิบห้า นะแล้วก็มาที่ขนาดปรับเป็นศูนย์เลย แล้วก็ mark ตรงนี้ไว้ครับ สิบเอ็ดหนึ่งสี่ครับ mark ไว้เลยปึ๊บแล้วก็มาด้านหน้าครับมาที่ สิบเอ็ดศูนย์สอง นะปรับเป็นหนึ่งร้อยพอครับ อ่านี่ครับหนึ่งร้อยโอเคเราก็ใส่ต่อไปครับ มาที่ blur ครับ แล้วก็ใส่ blur Gaussian ครับ กดเลยเพิ่มเลย มาที่ความแรงครับปรับเป็น ศูนย์จุดสามศูนย์ เลย อ่าเนี่ยครับ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับแล้วก็ให้เรา mark หนึ่งทีครับ แล้วก็อันนี้เราไม่ต้องเริ่ม mark หน้าสุดนะครับคืออย่างนี้นะก็คือกดค้างนี้ใช่ไหมแล้วก็เริ่ม mark หน้าสุดเนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะครับหน้าสุดคือเห็นไหม ลบ สามจุดสองนะเห็นไหม นี่ครับให้เราเลื่อนไว้ประมาณ ห้าจุดศูนย์ นะแล้วปล่อยเลย นี่เห็นไหม mark ก็จะมาอยู่หน้าสุดนะครับอยู่แค่ตรงนี้เห็นไหม โอเคแล้วก็มาตรงนี้ครับ สิบเอ็ดศูนย์เจ็ด ครับปรับเป็นศูนย์เลย อ่าแล้วก็มาที่กึ่งกลางด้านหน้าครับนี่มาที่กราฟครับใช้เป็นกราฟอันนี้ครับนี่กราฟสุดนะ โอเคแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับเบอร์อย่างนี้นี่เห็นไหม ปึ๊บโอเคอ่าแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ อันนี้สายฟรีใส่ไม่ได้นะครับสายฟรีให้ข้ามไปตอนนาทีที่ผมทิ้งให้ครับก็ไปตอนนั้นเลยนะไปใส่เอฟเฟกต์ขึ้นวงกลมนะครับโอเคนะครับส่วนใส่เติมเพิ่มต่อเลย มาที่การบิดเบี้ยวครับแล้วก็ใส่ warp ขึ้นครับกดเลยเพิ่มเลย มาที่ fade ครับให้เราปรับ ศูนย์จุดห้าแปด เลย อ่าเนี่ยครับ ศูนย์จุดห้าแปด mark ที่ สิบเอ็ดศูนย์สอง ไว้ครับปึ๊บแล้วก็มาเหมือนเดิมครับ สิบเอ็ดศูนย์เจ็ด ครับให้เราปรับ ศูนย์จุดสี่สี่ เลย อ่าเนี่ยครับ ศูนย์จุดสี่สี่ นะแล้วก็มาที่มุมครับปรับเป็น เก้าสิบ เลยครับ อ่าแล้วก็ mark เก้าสิบ ที่ สิบเอ็ดศูนย์เจ็ด ไว้ครับปึ๊บแล้วก็เริ่มมาด้านหน้าครับ สิบเอ็ดศูนย์สอง ครับปรับเป็น ห้าสิบห้า เลย อ่าเนี่ยครับ ห้าสิบห้าจุดศูนย์ นะแล้วก็มาที่ระยะห่างครับให้เราปรับ สองจุดศูนย์ เลย อ่านี่ครับ สองจุดศูนย์ mark ที่ สิบเอ็ดศูนย์สอง ไว้ครับปึ๊บแล้วก็มาเหมือนเดิมครับ สิบเอ็ดศูนย์เจ็ด ครับปรับเป็นศูนย์เลย โอเคมาที่มุม warp ครับปรับเป็นศูนย์เหมือนกันครับ อ่านี่ครับศูนย์นะครับแล้วก็ mark สิบเอ็ดศูนย์เจ็ด ไว้ครับปึ๊บแล้วก็มาที่ สิบเอ็ดศูนย์สอง ครับปรับลบหนึ่งร้อยแปดสิบเลย อ่าเห็นไหมนี่ลบหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับโอเคกลับมาที่ fade ครับมา mark ตรงนี้นะ สิบเอ็ดศูนย์เจ็ด เนี่ยให้เรากดค้างนี้ครับเนี่ย แล้วก็เลื่อนถอยหลังไปครับ แล้วแล้วก็เลื่อนกลับมาจุดเดิมนะ สิบเอ็ดศูนย์เจ็ด นะอย่างนี้นะ โอเคครับเห็นไหม mark ก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมโอเคก็ทำเหมือนกันครับไอ้ที่เหลือเนี่ยมุมครับเหมือนเดิมเลยครับ กดค้างเลื่อนมาไปด้านหลังครับแล้วปล่อยนะตรงไหนก็ได้ครับแล้วปล่อยเลย แล้วก็เลื่อนกลับมาเหมือนเดิมครับ สิบเอ็ดศูนย์เจ็ด นะครับ นี่เห็นไหมแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับขนาดครับเหมือนเดิมเลย เอากดค้างอย่างนี้ครับแล้วปล่อยครับเลื่อนกลับมา อย่างนี้โอเคแล้วก็มุมวาร์ปครับเหมือนเดิมแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะเห็นไหมไอ้ mark ก็จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมโอเคนะครับอ่ะจากนั้นก็มาที่ fade ครับมาที่กึ่งกลางด้านหน้าครับมาที่กราฟครับ ทุกกดตรงนี้ครับเลื่อนขึ้นสุดเลย ย้อนกลับมาที่มุมครับมาที่กราฟครับเหมือนเดิมเลย ย้อนกลับครับมาที่ขนาดมาที่กราฟครับ อันนี้ก็กดตรงนี้ครับเลื่อนมาแค่นี้พอนะอย่างนี้ อ่าโอเคแค่นี้พอครับแล้วก็มุม warp เราไม่ต้องใส่กราฟนะเห็นไหมปล่อยไว้เลยโอเคอ่าจากนั้นก็กดหย่อนจุดครับกดทำซ้ำมาเลย อ่าเห็นไหมมีพับขึ้นสองอันครับกดอันที่สองเลย แล้วก็มาที่ fade ครับแล้วก็มาที่ สิบเอ็ดศูนย์สอง ครับให้เราปรับ fade จากแปดสิบจากห้าสิบแปดเนี่ยเป็นศูนย์เลยนะ โอเคแล้วก็มุมครับปรับจากห้าสิบห้าเนี่ยเป็นศูนย์เลย โอเคแล้วก็มาที่ ขนาดครับปรับจาก สองจุดศูนย์ เนี่ยเป็น หนึ่งจุดห้า พอนะ อ่าเนี่ยครับ หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็มุมวาร์ปครับปรับจากลบหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยให้เราปรับเป็นเก้าสิบเลยนะครับ อ่านี่ครับเก้าสิบนะครับแล้วก็มาที่อ่านี่ครับมา mark ตรงนี้นะ สิบเอ็ดศูนย์เจ็ด เนี่ยแล้วก็มาที่มุมวาร์ปครับนี่มุมวาร์ปนะให้เราปรับจากไอ้เป็นที่มันเป็นศูนย์เนี่ยปรับสุดเลยครับหนึ่งร้อยแปดสิบนะ อย่างนี้นะครับโอเคนะครับแล้วก็กลับมาที่กึ่งกลางนะครับนี่นี่นะมาที่ fade ครับมาที่กราฟครับเปลี่ยนเป็นกราฟเดิมครับอันนี้ ย้อนกลับครับมาที่ ขนาดครับมาที่กราฟครับเปลี่ยนเป็นกราฟเดิมครับอันนี้โอเคใส่แค่อันเดียวครับมาที่มุมนะก็คือใส่แค่กราฟมุมครับเห็นไหมโอเคนะครับแค่นี้พอนะอาจจะนั้นก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ อันนี้ก็สายฟรีน่าจะมาถึงแล้วนะครับสายฟรีก็เพิ่มต่อเลย มาที่ค้นหาพิมพ์คำว่าคลื่นวงกลมนะ โอเคอันแรกเลยครับกดเลยเพิ่มเลย อ่าพอเพิ่มมาแล้วก็มาที่ความถี่ครับให้แล้วปรับเป็น แปดจุดห้าศูนย์ เลย อ่านี่ครับ แปดจุดห้าศูนย์ แล้วเหมือนเดิมครับ mark ทันทีครับเลื่อน mark ไว้ ห้าจุดศูนย์ นะครับนี่ อ่านี่ครับ ห้าจุดศูนย์ แล้วปล่อยครับโอเคแล้วก็มาที่อ่านี่ครับมาที่ สิบเอ็ดศูนย์ห้า นะ สิบเอ็ดศูนย์ห้า ให้เราปรับ หนึ่งจุดห้าหก พอครับ อ่านี่ครับ หนึ่งจุดห้าหก นะครับแล้วเหมือนเดิมครับเริ่ม mark ไอ สิบเอ็ดศูนย์ห้า เนี่ยกดค้างนะแล้วเลื่อนมาข้างหลังครับตรงไหนก็ได้ครับแล้วปล่อยเลย แล้วแล้วก็เลื่อนกลับ สิบเอ็ดศูนย์ห้า เหมือนเดิมนะเลื่อนกลับมาเลย นี่อ่าเห็นไหม mark ก็เหมือนเดิมครับอยู่ตรงนี้นะโอเคแล้วก็ มาที่กึ่งกลางด้านหน้าครับนี่เด็กๆนี่นะมาที่กราฟครับ กดตรงนี้ครับเลื่อนขึ้นสุดเลยอย่างนี้ โอเคแล้วกลับมาที่ความแรงมันเป็น ศูนย์จุดห้า อยู่แล้วก็มาทันทีครับเลื่อน mark ไว้ ห้าจุดศูนย์ เลย อ่าแล้วปล่อยครับแล้วก็เหมือนเดิมครับมาที่ สิบเอ็ดศูนย์ห้า ปรับเป็นศูนย์เลยเอ้ยปรับเป็นห้าพอครับไม่ใช่ศูนย์นะ โอเคแล้วก็เหมือนเดิมครับกด mark ค้างครับ เลื่อนมาข้างหลังครับแล้วปล่อยครับแล้วก็เลื่อนกลับมาเหมือนเดิมครับ อย่างนี้โอเคแล้วก็กราฟอันนี้ไม่ต้องใส่นะครับโอเค เลื่อนมาข้างล่างครับมาที่รัศมีครับปรับสุดเลยครับแปดสิบนะอ่านี่ครับแปดสิบนะครับโอเคก็เป็นอย่างนี้นะนี่ ปื๊บอ่าสายฟรีก็จะไม่มีวับขึ้นนะครับสายฟรีก็จะมีแค่ขึ้นวงกลมนะคืออย่างนี้ ปื๊บอ่าเห็นไหมอันนี้ของสายฟรีนะครับส่วนสายเติมจะมีนี้เพิ่มเติมเข้ามานะนี่ ไอ้ขึ้นไอ้วับขึ้นนี่นะก็เป็นอย่างนี้ ปื๊บอ่าเห็นไหม ปื๊บโอเคอ่าจากนั้นก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ให้เรามาที่ blur ครับนี่แล้วก็ใส่ blur เคลื่อนไหวครับกดเลยเพิ่มเลย ให้เราปรับ หนึ่งจุดหก พอครับ นี่ครับ หนึ่งจุดหก นะแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ มาที่สีและแสงครับ แล้วก็เลื่อนมานี่ครับนี่ใส่เลื่อนสีสันได้ไหมเลื่อนสีสันนะครับก็กดเลยเพิ่มเลย โอเคพอเพิ่มมาแล้วก็ mark ศูนย์ที่ สิบเอ็ดศูนย์สอง ไว้ครับปื๊บเลื่อนมาที่ด้านหลังครับ ตรงนี้ สิบเอ็ดหนึ่งสี่ครับให้เราปรับเป็นคูณหนึ่งแล้วก็สามร้อยนะ อ่านี่เห็นไหมคูณหนึ่งแล้วก็สามร้อยนะครับโอเคก็เป็นอย่างนี้นะนี่ ปื๊บอ่านี่เห็นไหม ปื๊บโอเคอ่าจากนั้นก็ มาที่ สิบเอ็ดศูนย์สอง ครับกดที่รูปเลยมาที่เอฟเฟกต์ครับ มาที่หน้าเอฟเฟกต์ครับกดยอมจูครับกดคัดลอกมาเลยครับนี่ แล้วก็วางที่เหลือครับวางไปจนถึงตรงนี้นะ สิบสองศูนย์เจ็ด เนี่ยก็วางไปเลยครับนี่ อ่าพอเราวาง สิบเอ็ดศูนย์เจ็ด แล้วใช่ไหมก็มาลบอันนี้ก่อนครับมาที่เรือนสีสันครับลบไปเลยครับอ่าลบแค่อันเดียวพอนะจากนั้นก็กดจุดจุดครับกดคัดลอกมาใหม่เลย แล้วก็อีกสามท่อนนี้ครับก็วางไปเลยนะครับนี่อีกสามท่อนนี้นะนี่เห็นไหมวางไปเลยครับ อ่าโอเคพอวางหมดแล้วก็เป็นอย่างนี้นี่ก็จะตูมแล้วก็ปึ๊บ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 อ่าเดี๋ยวมาสลับรูปกันนะครับเดี๋ยวค่อยสลับทีหลังก็ได้ อ่ามาที่ตรงนี้ก่อนครับรูปเนี่ยสุดท้ายเนี่ย ก็คือ mark นี้สิบสองหนึ่งเจ็ดกดที่รูปครับมาที่เอฟเฟกต์ครับ อันนี้ก็ให้เรากดจุดจุดครับกดวางได้เลยนะ โอเคพอเราวางแล้วก็ลบ blur Gaussian ไปครับ แล้วก็ลบวับขึ้นสองอันไปครับ อ่าแล้วก็ลบคลื่นวงกลมไปครับโอเคให้เหลือแค่สามอันนี้นะจากนั้นก็มากดกดมาที่สั่นเลยครับกดมาเลย โอเคแล้วก็มาที่มุมครับ แล้วก็มาตรงนี้นะ อ่านี่มาที่ สิบสองหนึ่งห้าให้เราลบ mark เก้าสิบไปเลยครับลบไปเลยนะ ปื๊บอ่าพอเราลบแล้วมาปรับใหม่ตรงนี้ครับ สิบสองหนึ่งเจ็ดครับปรับเป็นเก้าสิบเหมือนเดิมครับก็ปรับเลย อ่านี่ครับเก้าสิบนะครับแล้วก็เอ้าทำไมความถี่เป็นยี่สิบสี่วะความถี่ปรับยี่สิบห้านะ อ๋อจะบอกนะผมปรับผิดอ่ะอ่าไม่เป็นไรครับผมปรับความถี่เป็นยี่สิบสี่หมดเลยใช่ไหมเนี่ย โอเคเห็นไหมอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวอย่าลืมปรับเป็นยี่สิบห้านะครับยี่สิบสี่ก็ได้แล้วแต่เลยก็เป็นอย่างนี้นี่อ่ะโอเคผมปรับไม่ดูครับรีบนะอ่ะจากนั้นก็มาที่สิบสองหนึ่งเจ็ดเนี่ยมาที่หน้าเฟซครับกดตรงนี้ครับคัดลอกมาเลย แล้วก็ตั้งแต่ท่อนนี้ครับ สิบสองยี่สิบเก้าครับกดค้างมาเลยครับ แล้วก็ที่เหลือทั้งหมดครับนี่ก็กดมาให้หมดครับอย่างนี้นะ นี่ครับตั้งแต่สิบสองยี่สิบเก้าเนี่ยกดมาเลย โอเคพอกดมาแล้วใช่ไหมกดตรงนี้ครับ มาที่ลูกศรครับ กดติ๊กออกให้หมดครับยกเว้นตรงเอฟเฟกต์นี้นะติ๊กเขียวเอฟเฟกต์ไว้ครับแล้วก็กดวางเลย อ่าโอเคก็เป็นอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับนี่ ปึ๊บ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 โอเคอ่าจากนั้นก็ มาที่เก้าหนึ่งหกกดที่รูปครับมาที่เอฟเฟกต์เลยกดเพิ่มเอฟเฟกต์ครับ ใส่ท้ายเดิมครับ เปิดกระจกเงาครับ โอเคเราก็ใส่ต่อไปครับ ให้เราใส่เบอร์เคลื่อนไหวอันเดิมครับ แล้วก็ปรับ หนึ่งจุดหกศูนย์ นะครับ โอเคเราก็ใส่ต่อไปครับ มาที่ย้ายแปลงครับ แล้วก็ใส่การกระจายแบบสุ่มนะ กดเลย เพิ่มเลย โอเค แล้วก็เลื่อนมาที่ เก้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ อ่านี่ครับ เก้าร้อยยี่สิบแปด มาที่ขนาดปรับเป็นศูนย์ครับ แล้วก็มา เก้าร้อยยี่สิบแปด ไว้เลยครับศูนย์เนี่ย ปึ๊บ แล้วก็มาที่วิวัฒนาการครับ มาเป็นศูนย์อยู่แล้วก็ mark ไว้เหมือนกันครับ ปึ๊บ แล้วก็เลื่อนมาด้านหน้าครับ ด้านหน้ามาที่ขนาดครับ ปรับ เก้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ อ่านี่ครับ เก้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เราไม่ต้องเริ่ม mark หน้าสุดนะครับ หน้าสุดคือลบ ศูนย์จุดเก้า นะ ให้เราเริ่มไว้ประมาณนี้ครับ หนึ่งจุดสาม แล้วปล่อยเลย อ่าโอเค แล้วก็มาที่กราฟครับ กดตรงนี้ครับ เลื่อนมาประมาณนี้ครับ อ่าเนี่ยประมาณนี้พอครับ แล้วก็ด้านบนครับ เลื่อนมาด้วยครับ แล้วก็กดลงมาหน่อยนะ อย่างนี้ อ่านี่ครับ กราฟก็ประมาณนี้นะ กดจุดจุดครับ คัดลอกมาเลย แล้วก็ย้อนกลับครับ มาที่วิวัฒนาการครับ มาเหมือนเดิมครับ อันนี้ให้เราปรับ ห้าจุดสี่เจ็ด นะครับ อ่านี่ครับ ห้าจุดสี่เจ็ด นะครับ เหมือนเดิมครับ เริ่มมาไว้ หนึ่งจุดสาม เลย โอเค กราฟก็เหมือนเดิมครับ วางอันเดิมไปเลยครับนี่ โอเค ก็เป็นสัตว์อย่างเงี้ยเนี่ย ปื๊บ อ่านี่เห็นไหม ฟืบ อ่า โอเค จากนั้นก็มาที่ศูนย์ศูนย์วิกดบวกครับ เพิ่มรูปของเรามาเลย อ่า โอเค พอเพิ่มไปแล้วก็เลื่อนมาตรงเพลงเลย แล้วก็ยืดมาตรงนี้เลยครับ นี่นี่นี่ เก้าหนึ่งเจ็ด กดที่รูป กดยืดมา โอเค แล้วก็มาตรงนี้ครับ อ่า นี่ครับ มาที่หนึ่งยี่สิบสองครับ กดที่รูปเลย มาแล้วนี่ครับ มาที่ซูมครับ mark พันแปดสิบไว้เลยครับ หนึ่งยี่สิบสองเนี่ย ปึ๊บ อ่า พอ mark แล้วก็เลื่อนมาที่ศูนย์ศูนย์วิครับ ปรับ พันแปดห้าสิบ เลย อ่า นี่ครับ พันแปดห้าสิบ ครับ มาที่กึ่งกลางครับ มาที่กราฟครับ จะเป็นกราฟนี้ อ่า โอเค แล้วก็มาที่ แปดศูนย์ศูนย์ นะครับ แปดศูนย์ศูนย์ mark พันแปดสิบ ไว้เลย ปึ๊บ อ่า แล้วก็เลื่อนมาที่ แปดยี่สิบห้า นะ แปดยี่สิบห้า ปรับ หกร้อยยี่สิบ เลย อ่า นี่ครับ หกยี่สิบ นะครับ แล้วก็เลื่อนมาหลังสุดครับ หลังสุดปรับ พันแปดสิบ เหมือนเดิมเลย อ่า นี่ครับ พันแปดสิบ เลื่อนมาหลังสุดเลย โอเค มาที่กึ่งกลางด้านหน้าครับนี่ มาที่กราฟครับ ใช้เป็นกราฟเครื่องนี้ครับ เกือบสุดนะ นี่ครับ เกือบสุดนะครับ แล้วก็มาที่กราฟด้านหลังครับ เหมือนเดิมครับ ใช้ลงอันนี้ครับ สุดเลยครับอย่างนี้ โอเค ก็เด้งไปอย่างเงี้ย ปึ๊บ แล้วก็เข้ามา ปึ๊บ โอเค จากนั้นก็ย้อนกลับครับ มาที่เอฟเฟกต์เลยนะ นี่ กดเพิ่มเอฟเฟกต์เลย ใส่ท้ายเดิมครับ เปิดกระจกเงาครับ โอเค เราก็มาที่ offset ครับ มันเป็นศูนย์อยู่แล้วก็ mark แปดศูนย์ศูนย์ ไว้ครับ ปึ๊บ แล้วก็เลื่อนมาด้านหลังครับ ด้านหลังปรับเป็น แปดพัน เลยนะ นี่ ปรับเลย อ่านี่ครับ แปดพัน นะครับ เริ่ม mark หลังสุดเลย แล้วก็มาที่กราฟครับ ใช้กราฟขึ้นอันนี้ครับนี่ โอเคต้องกลับเปิดจุดแนวตั้งครับ เปิดไปเลย อ่ามันก็เป็นอย่างนี้ครับ ฟืบอ่า แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ให้เราใส่การจะแบบสุ่มเหมือนเดิมเลยครับ กดมาเลย แล้วก็มาที่ เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ อ่านี่ครับ เจ็ดหนึ่งศูนย์ มาที่ขนาดครับ ปรับเป็นศูนย์เลย แล้วก็ mark เจ็ดหนึ่งศูนย์มาครับ ปึ๊บ แล้วก็มาที่ วิวัฒนาการครับ เหมือนกันเลยครับ ก็ mark ไปเลยนะ โอเค แล้วก็เล่นมาด้านหลังครับนี่ ด้านหลังตรงนี้นะ เก้าหนึ่งเจ็ด เนี่ย มาที่ขนาดครับ ปรับเป็น ห้าร้อย เลย อ่า โอเค แล้วก็วิวัฒนาการครับ ปรับ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ เลย อ่านี่ครับ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ กลับมาที่ขนาดครับ มาที่กึ่งกลางครับนี่ มาที่กราฟครับ กดตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนมาอย่างนี้ครับนี่ โอเค ต้องกลับมาที่วิวัฒนาการครับ มาที่กราฟครับ เหมือนกันเลยครับ อันนี้เราก็เลื่อนมาอย่างนี้ โอเค ตอนจบก็สั่นไปนะ นี่ ปื๊บ เห็นไหม ฟืบ อ่า โอเค จากนั้นก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ใส่เบอร์เคลื่อนไหวเดิมครับ อ่า แล้วก็มาวินี้นะ อ่า นี่ครับ มาที่ แปดศูนย์หก ครับ mark หนึ่งไว้เลย ปื๊บ แล้วก็เลื่อนมาที่ เก้าหนึ่งเจ็ด ครับ ปรับสุดเลยครับ สี่นะ นี่ อย่างนี้นะ โอเค มันก็จะเบลอเริ่ม เริ่มเบลอไปเยอะนะครับ เห็นไหม นี่ แล้วก็เบลอเยอะเลยเห็นไหม นี่ แล้วก็ตูม โอเค หลังจากนั้นก็ผมขอสอนสายฟรีก่อนนะครับ สายเติมรอแป๊บหนึ่งนะ สายฟรีต้องกลับครับ มาที่ด้านนี้ครับ แล้วก็เลื่อนมาวินี้ครับ อ่า นี่ครับ มาที่ สามหนึ่งศูนย์ ครับ mark หนึ่งร้อยไว้เลย ปึ๊บ เลื่อนมาที่ศูนย์ศูนย์วิครับ ปรับเป็นศูนย์เลย มาที่กึ่งกลางครับ มาที่กราฟครับ ใช้เป็นกราฟลงอันนี้นะ โอเค ได้ของสายฟรีครับ ก็ขึ้นมาเงียบนี่ ฟืบ อ่า ส่วนสายเติมนะครับ อ่า สาย สายเติมมาที่เอฟเฟกต์เลย กดเพิ่มเอฟเฟกต์ครับ สายฟรีรอแป๊บนึงนะครับ มาที่ค้นหา พิมพ์คำว่าคีย์ความสว่างนะ โอเค อันที่สองครับ เห็นไหม ก็กดเลย เพิ่มเลย มาที่ต่ำครับ mark ศูนย์ที่ สามหนึ่งศูนย์ไหมครับ ปึ๊บ เลื่อนมาที่ศูนย์ศูนย์วิครับ ปรับสุดเลยครับ หนึ่งพัน นะ อ่า นี่ครับ หนึ่งพัน ครับ กราฟก็เหมือนของสายฟรีเลยครับ อันนี้นะ โอเค ก็ขึ้นมาอย่างนี้ครับ นี่ อ่า จากนั้นก็เลื่อนมาที่หน้าเอฟเฟกต์นะ เลื่อนคีย์ความสว่างครับไปข้างบนเบอร์นะ อ่า เห็นไหม ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ อ่า จากนั้นก็ เหลืออะไรบ้างเนี่ย อ่า เหลือสลับรูปไปแล้ว มาสลับรูปกันนะ มาตรงนี้เลยครับ สายฟรีก็มาทำตามได้เลยนะ อ่า เนี่ยครับ มาที่ หนึ่งหนึ่งสาม กดที่รูปครับ กดจุดจุดครับ ให้เรากดพลิกแนวตั้งนะครับ นี่ พลิกแนวตั้งนะ กดไปเลยครับ ปื๊บ เห็นไหม ก็จะ ก็จะกลับหัวมานะ เห็นไหม แล้วก็มาตรงนี้ต่อครับ สิบสองศูนย์ศูนย์ ครับ เหมือนเดิมเลยครับ กดที่รูปครับ กดจุดจุดครับ อันนี้จะเราจะเป็นพลิกแนวตั้งก็ได้ หรือพลิกแนวนอนก็ได้นะครับ ผมเป็น ผมเป็นพลิกแนวนอนนะ อย่างนี้นะ โอเค ก็พลิกไปข้างๆนะครับ เห็นไหม ก็เริ่มที่เป็นอย่างนี้ครับ เริ่ม ปื๊บ แล้วก็สลับ นี่เห็นไหม แล้วก็ปื๊บ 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 หรือจะเป็นแนวตั้งก็ได้ครับ แล้วอันนี้นะ แล้วแต่เลย ผมเป็นแนวนอนแล้วกัน โอเค เราก็มาตรงนี้ครับ สิบสี่ สิบสี่ ครับ กดที่รูปเลย กดจุดจุดครับ กดพลิกแนวนอนเลย โอเค ต่อไปครับ สิบห้าศูนย์หนึ่ง ครับ เหมือนเดิมครับ กดที่รูป กดจุดจุดครับ กดเพลงแน่นอน โอเค นี่ก็สายฟรีก็ข้ามไปนาทีที่ผมทิ้งให้ครับ ก็ไปตอนนั้นนะ ส่วนสายเติมครับ สายเติมมาทำหมุนกันนะครับ ก็คือมาตรงนี้นะ อ่า นี่ครับ มาที่ สิบสาม ยี่สิบสอง ครับ กดที่รูปเลย มานั่นเลยครับ มาที่หมุนครับ แล้วก็ mark ศูนย์ที่ สิบสาม ยี่สิบสอง ไว้ครับ ปึ๊บ แล้วก็เริ่มมาตรงนี้ครับ สิบสี่ศูนย์สาม ครับ ปรับเป็น เจ็ด พอครับ อ่า นี่ครับ เจ็ด นะครับ แล้วก็มาท่อนตรงนี้นะนี่ สิบสี่ศูนย์สอง เนี่ย กดที่รูปเลย มาแล้วนี่ครับ มาที่หมุนเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็ปรับเป็น เจ็ด ก่อนนะ อ่า นี่ครับ เจ็ด นะครับ แล้วก็ mark สิบสี่ศูนย์สอง ไว้ครับ ปึ๊บ แล้วก็เลื่อนมาด้านหลังครับ สิบสี่หนึ่งห้า ปรับเป็นศูนย์เลย โอเค มาที่กึ่งกลางเลยครับ มาที่กราฟครับ กดอันนี้ครับ แล้วกดที่อันที่สองนี้นะ แล้วก็เริ่มมาประมาณนี้ครับนี่ ถอยหลังมาอย่างนี้ อ่ะ แล้วก็กดลงมาหน่อยครับ เลื่อนกลับมาหน่อยอย่างนี้ อ่า นี่ครับ ให้มันได้กราฟแบบนี้นะ พอได้กราฟแบบนี้กดจุดจุดครับ กดคัดลอกมาเลย แล้วก็มาที่ท่อนนี้ครับ สิบสาม ยี่สิบสอง เนี่ย กดที่รูปเลย มาตรงนี้ครับ มาที่หมุนครับ มาที่กึ่งกลางครับ มาที่กราฟครับ วางไปเลยครับ แล้วก็กดสลับครับ นี่อันไหนก็จะหมุนอย่างนี้นะนี่ ปึ๊บ อ่านี่เห็นปะเนี่ย ปึ๊บ โอเค อ่า จากนั้นก็มาทำตรงนี้ต่อเลยครับ อ่า ให้เรามาทำตรงนี้กันต่อเลยนะครับ มาที่ เก้าหนึ่งหก นะครับ สายฟรีก็น่าจะมาถึงแล้วนะ สายฟรีก็ทำตามได้เลยครับ กดบวกครับ เพิ่มสี่เหลี่ยมเข้ามาเลย กดย้ำจุดครับ กดยืดไปยังที่องค์ประกอบครับ อ่า ก็จะพอดีจอครับ แล้วก็มาตัดที่ สิบเอ็ดศูนย์ห้า ครับ กดตัดเลย โอเค แล้วก็มาที่ เอฟเฟกต์ ครับ กดเพิ่มเอฟเฟกต์ครับ มาที่อื่นๆครับนี่ ใส่คัดลอกพื้นหลังครับ กดเลย เพิ่มเลย แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ใส่ท้ายเดิมครับ แล้วก็มาที่ขอบตัดครับ mark หนึ่งพัน ที่ เก้าหนึ่งหก ไว้ครับ ปึ๊บ แล้วก็มาตรงนี้ครับ สิบเอ็ดศูนย์ห้า ครับ mark หนึ่งพัน ไว้เหมือนกันครับ ปึ๊บ แล้วก็มาตรงกลางนี้ครับ สิบ สิบเอ็ด ครับ ให้เราปรับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เลย อ่านี่ครับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็มาที่กึ่งกลางด้านหน้าครับ มาที่กราฟครับ กดตรงนี้ครับ เริ่มมาแค่นี้พอครับ อ่านี่ครับ แค่นี้พอนะ แล้วก็มาที่กึ่งกลางด้านหลังครับ ใช้ลงอันนี้ครับนี่ โอเค แค่นี้พอครับ แล้วก็ย้อนกลับครับ มาเปิดกระจกเงานะครับ เปิดไปเลย โอเค เราก็ไปต่อไปครับ ให้เรามาที่การบิดเบี้ยวครับ แล้วก็ใส่ทำเป็นพิกเซลนะ กดเลย เพิ่มเลย โอเค พอเพิ่มมาแล้วมาที่ขนาดครับ ปรับ สามสิบ เลยครับ อ่านี่ครับ สามสิบ นะครับ มาที่มุมครับ เอ้ย มาที่ขอบมืดครับ ปรับเป็น หนึ่งร้อย เลย แล้วก็เปิดพื้นที่หน้าจอครับ เปิดไปเลย โอเค อ่าจากนั้นก็ เอฟเฟกต์ต่อไปครับ เดี๋ยวมาคัดลอกเอฟเฟกต์อันนี้นะ มารูปนี้ครับ สิบเอ็ดศูนย์สอง เนี่ย กดที่รูปเลย มาที่เอฟเฟกต์ครับ มาที่เรือนสีสันครับ กดมาเลย กดจอมจุครับ คัดลอกมาเลยครับ แล้วก็วางที่สี่เหลี่ยมอันบนนี้ครับนี่ วางไปเลยครับนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ก็เป็นอย่างนี้นะ ปื๊บเอาลืมทำนี้ดีกว่าเอามาที่เก้าหนึ่งหกครับกดที่สี่เหลี่ยมครับมาแล้วนี่ครับ mark หนึ่งร้อยที่เก้าหนึ่งหกไว้ครับ ปื๊บแล้วก็เลื่อนมาด้านหลังครับสิบเอ็ดศูนย์ห้านะ สิบเอ็ดศูนย์ห้าปรับเป็นศูนย์เลย โอเคก็เป็นเงาอย่างนี้ครับนี่ ปุ้งอ่านี่เห็นไหมนี่นะ ปุ้งอ่าโอเคจากนั้นก็ให้เรามาที่เก้าหนึ่งหกเลยครับกดที่สี่เหลี่ยมครับกดตรงนี้ครับ กดคัดลอกมาเลย แล้วก็มาวางตรงนี้ครับตอนเปลี่ยนรูปเลยนะอ่านี่นี่สิบสองหนึ่งเจ็ดกดตรงนี้ครับกดวางไปเลย อ่าเป็นเหมือนเดิมครับมีเงี้ยมีเงามานะ ปุ้งอ่าเห็นปะนี่นะครับโอเคอ่าจากนั้นก็ สายฟรีครับสายฟรีหมดแล้วนะครับสายฟรีมีอยู่แค่นี้นะ สายฟรีไปคัดลอกโทนสีแล้วก็เอามาวางได้เลยนะครับจากนั้นก็เสร็จเลยนะ ส่วนสายเติมมีต่อครับสายเติมมาวินี้เลย อ่ามาที่แปดยี่สี่กดบวกครับเพิ่มสี่เหลี่ยมเข้ามาเลยครับ แล้วก็กดหย่อมจุดครับกดเติมเต็มเพื่อประกอบเลย อ่าก็เต็มจอครับมาแล้วนี่ครับมาที่ซูมครับ ให้เราซูม สี่พันห้าร้อยแปดสิบ เลย อ่านี่ครับ สี่พันห้าร้อยแปดสิบ นะครับแล้วก็มาตัดตรงนี้ครับเอ้ยไม่ตัดครับไม่ตัดครับให้เรายืดมานะยืดมาที่ สิบเอ็ดศูนย์สาม ครับกดที่สี่เหลี่ยมครับกดยืดมาโอเคแล้วก็มาที่เอฟเฟกต์ครับกดเพิ่มเอฟเฟกต์ครับ ใส่ท้ายเดิมครับเปิดกระจกเงาครับแล้วก็เฟกต่อไปครับ ใส่คัดลอกพื้นหลังมาเลยครับอันเดิมเลยโอเคแล้วก็เฟกต่อไปครับ มาที่การบิดเบี้ยวครับใส่ warp ขึ้นเลยครับกดเลยเพิ่มเลย มาที่เฟกครับ mark ศูนย์ที่แปดยี่สี่ไว้ครับปื้อเลื่อนมาขีดแดงครับเก้าหนึ่งหกครับปรับหนึ่งศูนย์สามเลย อ่านี่ครับหนึ่งศูนย์สามนะครับแล้วก็เลื่อนมาด้านหลังครับสิบเอ็ดศูนย์สามครับปรับ สองจุดศูนย์ศูนย์ เลย อ่าโอเคแล้วก็มาที่กึ่งกลางด้านหน้าครับนี่มาที่กราฟครับใช้กราฟลงอันนี้ครับมากึ่งกลางด้านหลังครับใช้กราฟขึ้นอันนี้ครับ โอเคแล้วก็มาที่ มุมครับปรับเป็นลบหนึ่งร้อยสามสิบห้าเลย อ่านี่ครับลบหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับแล้วก็มาที่ระยะห่างครับให้เราปรับเป็นสิบพอครับ อ่านี่ครับสิบนะครับมาที่ขนาดครับปรับเป็นศูนย์ครับ แล้วก็ mark ศูนย์ที่หน้าหน้าหลังเหมือนเดิมนะแปดยี่สี่ mark ไว้แล้วก็ สิบเอ็ดศูนย์ห้าเอ้ยสิบเอ็ดศูนย์สามครับ mark ไว้โอเคกลับมาตรงนี้ครับ เก้าหนึ่งหกครับปรับเป็น หกจุดแปด เลย อ่านี่ครับ หกจุดแปด ครับมาที่กึ่งกลางนะครับมาที่กราฟครับใช้ลงอันนี้ครับนี่กับสุดนะ โอเคกดจุดจุดครับคัดลอกมาเลยแล้วก็วางที่อันหลังครับนี่วางไปเลยครับแล้วก็สลับนะครับ นี่โอเคอ่าจากนั้นก็ มาที่มุมวาร์ปครับปรับเป็นสิบพอครับ อ่าแล้วก็กดจุดจุดครับกดทำซ้ำมาเลย อ่ามีวาร์ปขึ้นสองอันนะครับกดอันที่สองเลยครับ มาที่มุมครับเปลี่ยนเป็นลบห้าสิบแปดจุดห้าเลย อ่านี่ครับลบห้าแปดจุดห้ามาที่มุมวาร์ปครับ ปรับสุดเลยครับร้อยแปดสิบนะ นี่โอเคไหมก็เป็นอย่างนี้ครับ อ่ะมันก็แหลกหน่อยนะ เอาเลื่อนมาสิอ่ะ เดี๋ยวเลื่อนสี่เหลี่ยมครับ มาข้างล่างเงาครับ อันนี้นะครับ แล้วปล่อยนะ อ่าแล้วกดที่สี่เหลี่ยมอันยาวๆครับ กดตรงนี้ครับคัดลอกมาเลย อ่าแล้วก็มันจะเป็นอย่างนี้ครับอ่าเด้งอย่างนี้ ปื๊บอ่านี่เห็นไหม ฟืบอ่ามันก็จะแหลกหน่อยครับ ก็ขออภัยด้วยนะ จากนั้นก็มาวางตรงนี้ต่อครับ อ่าอันนี้ครับสิบเอ็ดยี่สิบห้ากดตรงนี้ครับ กดวางได้เลย โอเค เราก็เลื่อนมาข้างล่างเงาครับ อันนี้นะ นี่ แล้วปล่อย โอเค ก็เป็นเหมือนเดิมครับอย่างนี้นะ ปื๊บอ่านี่เห็นไหม ปื๊บอ่า โอเค จากนั้นก็ให้เราไปคัดลอกโทนสีแล้วก็เอามาวางได้เลยนะครับ โอเค โทนสีก็ประมาณนี้นะครับนี่ โอเคนะครับ อ่า จากนั้นก็ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราบันทึกได้เลยนะครับ จากนั้นก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับ อยากให้สอนแบบไหนก็ทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์เลย หรือขอกันมาใน TikTok ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปนะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย บาย